ฮัลโหล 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 เหมือนไม่ใส่เสื้อผ้าเลยอะตรงนี้ละกัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับนาตอยอีกแล้วนะคะ ใน Namtanlita Channel วันนี้นะคะ มาในธีมดำ เป็น vlog ที่ยังอยู่กับนางงามเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าไปก่อน เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงวัน preliminary แล้วก็วัน final แล้ว ก็จะได้รู้ว่าปีนี้นะคะ ใครจะได้เป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง episode นี้ก็จะเป็นการเดิน on stage เหมือนเป็นการซ้อมใหญ่อะค่ะ ที่เกิด preliminary นะคะ ในเร็วๆนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่อะวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า หก ยี่สิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด แต่เราจะตัดทันหรือเปล่า ดูที่เอ่ออืมเอ่อเอ่ออืมเอ่อเอ่อช่างตัดนะคะ หลายคนก็ถามว่าแบบ Queen Master มีไว้ทำไม อีชานก็ยังมาถามตัวเองเหมือนกันว่า เออ มีไว้ทำไมวะ เราไม่รู้นะคะว่าทีมอื่นอ่ะเขาจะเป็นยังไง แต่ว่าทีมของนอตอนเนี่ยก็จะมีส่งน้องๆนะคะ ไปเรียนครูคนแรกเนี่ยก็จะไปเรียนกับครูปลอบของมิวส์นะคะ แล้วก็ไปเรียนกับครูน้ำฝนที่นอตอได้เรียนเองจริงๆแล้วก็อยากให้น้องเจอครูหลายๆท่านที่นอตอได้เรียน แต่ว่าด้วยกิจกรรมของน้องที่เยอะมากๆ แล้วก็มีเวลาค่อนข้างที่จำกัดแล้วเราก็เห็นน้องว่าแบบเหนื่อยมากในแต่ละวันอะไรเงี้ยเราก็เลยสอนเท่าที่ได้ แล้วก็เอาเวลาที่จำเป็นดีกว่า แล้วก็มีถ่าย beauty shot ของกลุ่มนอตอนะคะ ก็จริงๆแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่คิดไว้ตั้งแต่ตอนที่ได้รับมาเป็น master อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเราอยากทำเป็น beauty shot ให้น้องๆ พอได้ทำก็สมใจมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆ ทั้งทีมแต่งหน้าทีม makeup ทีม hair ทุกคนเลยที่แบบมาช่วยในครั้งนี้นะคะ แล้วก็พี่เดียวนะคะที่ถ่ายรูปให้สวยมาก แล้วก็ขอบคุณพี่เอ๋ยด้วยเอาอาหารเอาข้าวเอาปลามาให้น้องๆได้กินกัน แต่ว่าน้องๆก็กินได้ไม่เยอะเพราะว่าพี่เอ๋ยเอาอะไรมาให้รู้ปะเอาพิซซ่าจ้า หลายคนก็อาจจะมองว่าแบบเออ master ในแต่ละ อี พี ทำไมถึงไม่ปรากฏตัว บางทีเราก็มีงานมีการเนาะมีหนี้เยอะด้วยเราก็เลยต้องต้องทำงานเนาะกระเทยก็แบบพอใจบ้างอะไรบ้างก็ได้ ไม่ต้องตินางงามมากก็ได้นะคะ ติเพื่อก่อดีกว่าอย่าติเพื่อด่าเพื่อความสะใจ เพราะว่านางงามก็มีจิตใจมีหัวใจเหมือนกระเทยเนาะใครเชียร์ใครรักใครอยู่ในความพอดีพองามเนาะไม่ต้องทำให้กดคนอื่นทำให้คนอื่นดูด้อยค่าตัวเองไปอะไรเงี้ยบางคนเชียร์จนเกินไปอ่ะเราก็ทำให้นางงามบางคนเขาเสียความมั่นใจไปเลยก็มีนะจากที่เราต่อได้สัมผัสอะไรเงี้ยเชียร์เพื่อความสนุกดีกว่า ก็เป็นกำลังใจให้นางงามทุกคนดีกว่า ให้เขาได้สนุกกับสิ่งที่เขาได้ทำกว่ามานั่งเหนื่อย ฉันจะโดนทัวร์ลงไหมฉันจะโดนอะไรหรือเปล่าเบาๆลงบ้างก็ได้นะเก็บไปคิดนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่ามาลงที่ master มากเพราะไม่งั้น master ก็จะตะปบกลับเหมือนกันนะฮะเราไม่ได้เป็นคนร้ายแต่ประสบการณ์ในวงการเนี่ยมันจะทำให้เราแข็งแกร่งแค่นั้นเอง แต่งหน้าดีกว่าวันนี้ไม่เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่หน้าฉ่ำๆเป็นคุณ master นะคะ ไปหาลูกสาว เดี๋ยวเราจะสายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบไปที่โรงแรมกันนะคะไปเลย let's go รถติดมาก รถติดแบบห้าโมงครึ่งก็คือติดไม่ไหว ติดมาก ติดจะตายในขนาดนั้นนะติดไม่ไหวประเทศไทย จะบอกว่าวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันเกิดลูกทีมของเราต่อเองนะคะ ก็คือนุกนั่นเองนี่ เราก็เลยให้พี่อุ้ม อันนี้ก็พี่อุ้มนี่ก็พี่อุ้ม เค้กมาให้นะคะ นี่น่ารักมาก
น่ารักมาก
เพื่อลูกสาว วันนี้วันนี้วันนี้เรามี special guest นะคะ
ใครเอ่ยอุ๊ยไม่รู้เลยว่าเป็นใคร ไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
เอ อ จักรวาลไปทางไหนไม่รู้
เนอะ
วันนี้นะคะเป็น on stage ใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าพี่แนทน่ะเป็นคนหนึ่งที่เราชอบวิธีการไม่ไม่ชอบแล้ว <laughs> เราอ่ะเห็นเขาแบบแบบเป็นนางแบบแล้วเขาก็มีประสบการณ์เรื่องของการเดินการ performance การ on stage เยอะมากๆ แล้วตอนที่เขาไปแบบ Miss Universe ใช่ไหมเขาก็ทำผลงานออกมาได้ดีมากต่อให้เป็นนางแบบแต่เขาก็มีความแบบโพก
เปิดประตู เออเออเออ
มีความนางงาม วันนี้เราก็เลยจะเอาพี่แนทมาแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆ แล้วก็ดูน้องๆว่าคนไหนเดินแบบ on stage ได้ shine บ้างหรือเปล่าถ้าไม่ถ้า
เอาง่ายๆ มันนึกไม่ออกแล้วว่าจะชวนใคร มันนึกไม่ออกแล้วว่าจะชวนใคร
ถ้า
ไม่จริงเราเรามี
ตัดจบ
list ไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่จริงไม่จริงใช่เราคิดมาแล้วให้พี่นัทด่าเลยว่าใครไม่
อุ้ย
ด่าอู้พี่ด่าคนไม่เป็นนะ
ให้ มีแต่ฉันที่ด่าเจอเลย
ผู้เปิดประตูคนแรก
เก็บเลยนะ
ตอนนี้สามารถอนุญาตให้เข้าไปดูในห้องได้เลยค่ะ
แล้วถ้าตันจะเอาเค้กไปให้น้องล่ะ
ได้สิคะชุดซ้อมเหรอ
เค้ก
อ๋อเค้ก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 เอาให้ได้หลังจากหกสี่สิบใช่ อาจจะเป็นช่วงตอนที่ brief ตอนที่ก่อนจะเริ่มรายการ
อ๋อโอเคงั้นปิด
พี่ปิดแล้วเรียบร้อย
โอเค
เอาเออเออเออไม่ดับไม่ดับ
ให้มันนิ่งก่อนแป๊บ
Happy birthday อยู่ไหนอะ เฮ้ย Happy
เอาอย่างนี้ละกัน ขอบคุณค่ะ อันได้ ยิวค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะของขวัญวันเกิดปีนี้ขอมงนกยุงนะคะ
เออ
ไม่ขออย่างอื่นเลยค่ะ
ต้องเอาแล้วแหละ
มาแน่
โชคเราอะ
เห็นปะคือเขาเป็นคนไม่มีสะโพกแต่เขาสามารถเฟิร์สจะเป็นคนติดเดินตรง
ใช่ เห็นปะ
ถ้าสมมติว่าเรา
ใช่
ใช้สะโพกเข้าไปอ่ะ มันจะมีความเป็นนางงาม มันจะมีความแบบดู
ใช่ มันอาจจะยากในตอนแรกอะแต่ว่าคิดว่าเราสวยเราสวยที่สุด ถ้าเรากลัว คนข้างนอกก็มองรู้ว่าเรากลัว เฮ้พี่เห็นทุกคนอะเวลาจะ stop pose อะมันเหมือนมันเหมือนกับการชักอะมันเหมือนแบบ
อ๋อ จึ๊บ
มัน มันคือการชักเนอะปะไม่ช้าเช่นอีกสี่ก้าวเราต้อง slow เอาละจะถึงหน้าวีละกูไม่ช้านะแต่กูซอยขาทิ้งน้ำหนักไปก่อนยังไงต่อวะอ๋อไปขวา พี่ก็เคยพลาดยังไงต่อวะก้ม ลูกมีสวยหน้าแม่งมองไว้ มีโฟกัสตลอดใครไม่ใครไม่รู้กูมองไปก่อน ก่อนถึงหนึ่งสักหนึ่งสองสามสี่อีกสี่เก้าช้าลงหนึ่งสองสามสี่ อีกสี่เก้าหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองช้าลงสามสี่ปุ๊บมั่นคงก่อนแล้วอย่าลืมจิกกล้องด้วยไม่งั้นหน้าเราจะเป็นแบบ ชุดราตรีเดินยังไงเดินกลางกับอะไร
เดินกลางกับกลาง
ใช่อย่าช้าก็ใช้แบบทิ้งสะโพกอะคือมันไม่ได้ช้านะเว้ยคือมันคือการที่แบบที่พี่แนทบอกอะอีสี่จังหวะนั้นอะมันคือการที่แบบปุ๊บให้มันคมให้มัน sharp อย่างเงี้ยไม่งั้นมันกลายเป็นชุดราตรี เนี่ยมันเมียง ใช่
เอาเป็นว่าเดินอ่ะก็พยายามจำ pattern เวลาการเดินไว้ให้ได้แค่นั้นเองพอไปถึงตรงนั้นอ่ะอย่างแรกเลยที่เราจะคำนึงถึงคือวิธีการเดินเปิดตัวมาใช่ไหมที่จะแนะนำตัวเรารู้แล้วอ่ะเดินมาตรงกลางปุ๊บใช่ไหมก็หมุนก็ต้องแบบโผล่อะไรเงี้ย เนี่ยเห็นป่ะช้าๆได้ไม่ต้องรีบความเร็วมันทำให้หายนะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดู balance ตัวเองดีๆฐานมั่นคงคือยังไงก็ดีอยู่แล้วหรือว่าใครจะหมุนอ่ะจะหมุนเป็นแบบ full turn แบบยังไงก็ต้อง spot เออแบบสปุดสปัดสปุดไปสปัดไปเออ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอิ่มด้วยตอนนี้ วันนี้เราก็เป็นวันสุดท้ายที่เราได้สอนน้องนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะถึงวัน prelim แล้วให้น้องทำเต็มที่แล้วก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้น้องเสมอ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทีมน้ำตาลด้วยนะคะแล้วก็ให้ทีมอื่นด้วยให้น้องๆทุกคนด้วยนะคะฝากด้วยนะคะคุณแนท
อ่ะเมาเมาเมาไม่หยุดเมาไม่หยุด
พี่สิงห์
เมาไม่หยุด เมาไม่หยุด
วันนี้นะคะเราก็มาเจอพี่สิงห์ติดตามเขาในไอจีวันนี้เราเจอเขาตัวจริงค่ะใส่เสื้อสีเขียวมาดูค่ะ อันนี้เป็นรายการ Namtanlita Channel
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
แต่ไม่ต้องพูดแล้ว
ไปเลยเนาะ
ช่องอะไรนะ
ไปเลยเนาะ
ช่องอะไรนะอ๋อฟังช่องอะไรเออเกิด channel เหรอป่ะ
เออดูเขาสวีทเนาะ
แล้วว่าวันน้ำตาลเขาจะมีเซอร์ไพรส์เขาเชิญแขกพิเศษเขามา
จริงเหรอ
ใครเหรอ
ไปดีกว่า